แปด ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาลานะสยังวิหาราติอิสิปตเนมิกทาเย ตตะโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปภะชิเตนะนาเสวิตพา โยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโก อิโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนัตตสันนิโตโยจายังอัตถกิระมนุ ทะมะทานุโยโค ทุกโขอนาริโยอนัตถสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัช ฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาเตกุกรณียานะกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธ ยานิพพาน นายาสังวัตติอัตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธ ยานิพพานายาสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโก มัคโคไสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพาน นายาสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายา สาปิทุกขาอิปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชัง นาราภาติตัมปิทุกขังสังขิเตนะ ปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจ จังยายังตัณหาโปโนภะ วิกานันทิราคาสหคตาตัทาตัทาปินันทินิสยติทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัส สาเยวตัณหายะอเสส วิราคะนิโรโทจาโคปนิ ปฏินิสักโค มุตติอนารโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโคไสยติทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอิทัง ทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา อุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปา ทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโคปนิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโก อุตปาทิทังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจ จังปหินันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกะ กาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโก อุตปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโขปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุต ปาทิยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวัน ติปริวัตถังทวาทสากา ลังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโห สิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเก สัสสมานะพรัมมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตถังทวาทสากาลังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อะ ทาหังภิกขเว เทวเกโรเกสมารเกสพัมมเกสัสสมณพรหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังธัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจปนะเมทัสสนัง อุทปาติอะกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาติ นัตติธานิ ปุนัพพโวติ อิธมะโวจะภควาอัตถมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันตุงอมัตสมินจะปนะเวยากรณัสมิงปัญญมานีอยุสมโตโกนทัญญสวิรชังวิตมะรัง ธรรมจักขุงอุทปาติยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัตตมนุสาวิสุเตตัมภควะภควะภควตาภาราณติยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัติยังสมเนรมาพัมนเนนวา เทเวนวามาเรนวาพรัม มุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัตตังสุตวาจตุมหาราชิกา เทวาสัตตมนุสสาวิสุจตุมหาราชิกาเทวาสัตตังสุต ตาวติงสาเทวาสัตตมนุสสาวิสุงตวติงสานังเทวาสันตังสุตวายามาเทวาสัตตมนุสสาวิสุงยามานัง นังสันตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสสาวิสุงตุสิตานังเทวานังสัน วานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสันตัง สัตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเท นังสันตังสัตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาสุงเอตัมภควตาภาราณสยังอิสิปตเนมิคะ อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปัต ติวัตติยังสมณเนนวา พรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวา โอกัสมินติอิติหะเตนะคะเน นะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธอภุคัตขัจจิอายัญจะ ทัสสะสหัสสีโลกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจโอราโลโอ โลเกปาตุระโหติอติกัมเมวะเทวานัง เทวานุภาวังอัตถโขภควาอนุ อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกน ทัญโยติอิติหิหังอายสมะโตโกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญโยตเววนะ อโหสิอิติ